สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะอ่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องการสื่อสารไร้พรมแดน เมื่อวานซืนวันจันทร์นะคะอ่าครูยุ้ยได้มาพูดถึงอุปกรณ์ว่าการสื่อสารเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารได้ วันนี้ครูซี้ก็จะมาพูดถึงประโยชน์และโทษนะคะ และความแตกต่างของอุปกรณ์การสื่อสารนะคะอ่าตอนนี้ครูซี้ขอพูดถึงประโยชน์ก่อนนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารก็คือทำให้เรารับรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะอ่าและประหยัดเวลา โทษของมันก็คือว่ามันจะทำให้นะคะคนเราขาดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะอ่าขาดความจริงใจนะคะ และที่สำคัญก็คือเครื่องมือสื่อสารเนี่ยจะทำให้เราใช้ผิดวิธี โดยเฉพาะเด็กๆนะคะอ่าใช้ผิดวิธียังไง เด็กๆโทรศัพท์เขาใช้ในการติดต่อสื่อสารครับข่าวข้อมูลนะคะ ดูข้อมูลต่างๆนะคะ แต่เด็กๆจะเอามาเล่นเกม ทำให้เด็กๆเนี่ยติดโทรศัพท์ และก็เป็นข้อเสียก็คือว่าจะทำให้สายตาของเราเนี่ยเสียอ่าเด็กๆจะต้องใส่อะไร ใส่แว่นแน่นอนเลย เมื่อโตขึ้นนะคะ จะทำให้เราสายตาสั้น นั่นคือโทษนะคะ ความแตกต่างของอุปกรณ์ก็คือว่าอ่าความรวดเร็วของการสื่อสารจะทำให้เรารับรู้ข่าวสารข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะทำให้เรารับรู้ข่าวสารข้อมูลช้า เพราะถ้าเราจะส่งข่าวสารไปคนอื่นเนี่ยเราจะต้องใช้จดหมายนะคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยใช้จดหมายกันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวนี้เราใช้โทรศัพท์โทรกัน มันจะมีการสื่อสารที่รวดเร็ว แต่การสื่อสารนี้เราต้องรู้จักการใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะอ่าโทรศัพท์เด็กๆมีกันเกือบทุกคนแน่นอนคุณครูรู้ เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย แต่ต้องรู้จักใช้ให้ถูกวิธีนะคะ อย่าเล่นเกมมากจนเกินไปนะคะ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพตาของนักเรียนนะคะอ่าเด็กๆต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ วันนี้ครูซี้ไปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเจอกันในคลิปแบบฝึกหัดนะคะ บ๊ายบาย